แต่แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทางนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ที่สองนะครับแล้วก็ที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่ง สองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จเราก็เลือกบทไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดหนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ drop ไปเยอะนิดนึงนะครับแต่ที่ให้อยากให้ดวงดวงคุณด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้อง มีความผู้นำนิดนึง ศีลห้าบริสุทธิ์หน่อยแล้วก็อย่าอารมณ์แรงด้วยดวงจะได้ปังเองนะจ๊ะ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่สองนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับโดยรวมก็มีอะไรที่ปังโคตรมากพอตัวเหมือนกันนะครับขอไม่แค่คุณ รู้จักทำตัวให้น่ารักต่อผู้ใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึง และรู้จักบริหารภาพลักษณ์และเสน่ห์ให้ดีหน่อยและกล้าลุยต่อเป้าหมายนิดนึงนะครับแล้วดวงคุณจะได้ปังแบบโคตรมากพอตัวเช่นเดียวกันจ้า มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่สามมานะครับเป็นยังไงกันบ้างครับโดยรวมก็มีอะไรที่ปังมากอยู่เหมือนกันนะครับขอไม่ให้คุณ จิตใจโฟนิดนึง วางจิตใจให้อ่อนโยนหน่อยแล้วก็ทัดคนนิดนึงแล้วดวงจะได้ปังพอตัวเองนะจ๊ะ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าจะจะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่หนึ่ง สอง สามอันไหนดีสุดนะครับจะขออนุญาตตีไปที่ ชุดที่สองดีสุดนะครับว่าตามที่ว่าเปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็หยุดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กันรายการโปรดกดเปย์ของขวัญให้อาจารย์ด้วยครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็มันครับได้แล้วครับผมอาจารย์ จีรพัชกรหมอดูมินี่ สวัสดีครับ